วิธีตั้งค่าการรับรายได้ หรือที่เรียกกันว่าเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณเพื่อรับรายได้ให้เสร็จสมบูรณ์ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกันกับแอนอุไรวันสายเนตรเช่นเคยนะคะ คลิปนี้มีความรู้และมีคำตอบพร้อมภาพประกอบไปด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้รับการแจ้งเตือนมาหน้าตาแบบนี้ เพิ่มข้อมูลภาษีของคุณให้เสร็จสมบูรณ์ ตั้งค่าการรับรายได้ให้เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมคะ นั้นหมายถึงว่า 1. คุณถูกคำเชิญกับเขาว่า ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก 2. คุณถูกคำเชิญกับคำว่า ตั้งค่าโบนัสประสิทธิภาพนะคะ เมื่อคุณได้รับคำเชิญ หรือตั้งค่า หรือสมัครเสร็จและเสร็จสมบูรณ์ แต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนจ๋าอย่าลืมให้ไปตั้งค่าหรือกรอกข้อมูลเพิ่มข้อมูลภาษี เพื่อรับรายได้ให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ 1. มันจะมีการตั้งค่าการรับรายได้ให้เสร็จสมบูรณ์ จากตั้งค่าการรับดาว หรือตั้งค่าภาษี 2. เราต้องตั้งค่าการรับรายได้ หรือตั้งค่าให้เสร็จสมบูรณ์จนกว่าจะได้รับใบกำกับภาษีนะคะ โอเค ไปรับฟังรับชมกันไปเลยค่ะ เพราะว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ การตั้งค่าข้อมูลภาษี การรับรายได้ให้เสร็จสมบูรณ์ หรือที่เรียกกันว่าตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก หรือตั้งค่าโบนัสประสิทธิภาพ ไปรับฟังรับชมกันไปได้เลยจ้ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเหล่าชาวครีเอเตอร์จะได้รับรู้กันไปด้วยกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ถ้าเราเข้ามาในเครื่องมือการรับรายได้ เราก็จะมาเจอกับคำว่าเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณเพื่อรับรายได้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ กับคำว่าเพิ่มข้อมูลภาษีค่ะ หลังจากที่เราได้กดคำว่าเพิ่มข้อมูลภาษี เราก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่หลายๆ คนคิดว่าตัวเราเองตั้งค่าข้อมูลภาษีเสร็จสมบูรณ์ อันที่จริงแล้วไม่ใช่เลยจ้าอย่าลืมเพิ่มข้อมูลภาษีอีกครั้งนะคะ พอมาเจอหน้านี้หลายคนก็จะตกใจใช่ไหมคะทุกคนจ๋ากดเข้าไปเลยค่ะในช่องสีฟ้านะคะ เพราะว่าหลายคนกลัวและกลัวว่า Facebook จะเป็นแฮกเกอร์หรือ Facebook จะปลิวไม่ใช่เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะที่ช่องสีฟ้านะคะ แล้วเราก็จะไปเจออีกหน้าหนึ่งกดเข้าไปอีกครั้งรอบที่ 2 ค่ะ หน้านี้คือหน้าเริ่มต้นกับคำว่าใบกำกับภาษีนะคะ รายละเอียดอย่าลืมอ่านให้แน่ชัดนะคะสำหรับแอนจะกดคำว่าไม่ไม่เลยค่ะ เขาจะถามอะไรอย่าลืมกด stop แล้วอ่านให้เข้าใจก่อนแล้วก็กดคำว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าใช่คุณก็กดคำว่าใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ รายละเอียดกด stop คลิปแล้วก็อ่านให้แน่ชัดและมั่นใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าถัดไป หน้านี้ให้ใส่ชื่อและหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ชื่อนามสกุล ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวนะคะ อย่าลืมใส่หมายเลขภาษีนั่นก็คือหมายเลขบัตรประชาชนค่ะ หน้านี้ให้ป้อนที่อยู่ของคุณให้ถูกต้องประเทศ และก็ตามด้วยบ้านเลขที่ที่อยู่ใส่ให้ครบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรวจเช็ครายละเอียดให้มั่นใจว่าเรากรอกข้อมูลบ้านเลขที่ที่อยู่อย่างถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วกดคำว่าเสร็จเรียบร้อยจ้า เพิ่มที่อยู่ทางไปรษณีย์ของคุณ เช็ครายละเอียดให้แน่ใจว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็กดคำว่าถัดไปจ้า หลังจากนั้นให้เลือกประเทศที่ถูกต้องแล้วกดคำว่าถัดไปค่ะ หน้านี้ให้เรากดยินยอมนะคะที่ช่องว่างตัวเล็กๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ยินยอมลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับข้อมูลที่ให้ไว้ตามแบบฟอร์มนะคะ นี่แหละค่ะ ใบกำกับภาษี และก็มีอีกหน้าถัดไปค่ะ อย่าลืมเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ปัดขึ้นไปจนมาเจอข้อความข้างล่างนี้สุดนะคะ กดคำว่ายินยอม ฉันขอรับรองว่าฉันสามารถลงลายมือชื่อสำหรับบุคคลที่ระบุไว้ในบรรทัดที่ 1 ของแบบฟอร์มนี้ แล้วก็ใส่ลายมือหรือที่เรียกกันว่าเซ็นเอกสาร ต้องใส่ชื่อภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าถัดไปหรือ next หน้านี้คือโปรไฟล์ภาษีนะคะ โปรไฟล์ชื่อนามสกุลและที่อยู่ที่เราตั้งค่าไว้ และส่งไปที่บริษัท Facebook นะคะ คุณได้ส่งข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้ว และข้อมูลของคุณได้รับการยืนยันความถูกต้องแล้วค่ะ หน้านี้อย่าลืมปัดโทรศัพท์เลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดจนเห็นข้อมูลอยู่ข้างล่างนะคะ ใส่ชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง และให้เรากดคำว่า submit form ค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าตาใบกำกับภาษี ถ้าเราตั้งค่าหรืออัปเดตข้อมูลภาษีเสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมตรวจสอบและส่งตรวจสอบแบบฟอร์มภาษีของคุณด้านล่าง หากทุกอย่างถูกต้องโปรดส่งแบบฟอร์มภาษีของคุณ หากจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงข้อมูลโปรดเลือกทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกหลังให้กับครีเอเตอร์ที่กำลังจะศึกษาข้อมูลกับคำว่าตั้งค่าภาษีหรืออัปเดตข้อมูลภาษีให้เสร็จสมบูรณ์ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ